ลาบ
เตาเฮา
อยู่เฮาอยู่เขา
บ่ได้กินข้าวคอยเชิด ไล่นี่ได้
สบายดีนะทุกคนวันนี้เฮากะมาไห้นะเอ้ยมาหน้า มาหาดำหน้า วันนี้เมื่อวานเฮาโลกาเลยวันนี้เฮาดำหน้า เอาไปแล้วมากินนะบ่
เอ้าบ่ได้เอาน้ำมันมาสั่น
เอาหมูมากินบ่
อืม
ตัวเยอะ
บ่ได้ฟ้าพร ทรงกับข้ามงาม
เอ็ลาบนะบ่หมูอะ
มัดจุ
จีเอา ต้มหมูป่า
<laughs> ต้มหมูป่า
เอาคุกไปห้ามเอาโชดอีงออันนะอ่ะ
นะคะก็มาลงอานากา เราก็สิลงไปหนกานะมัน เอาไปดับ มาอีพ่อไม่ได้เอาน้ำมันมา น้องเขาก็มันมาลูกกาคือเก่า มามันนี่ก็มีคนงานอีกได้อันนี้ก็ หลายคนอยู่ เขาอีลุงอีป้าก็มาเพิ่นมาซอย เขาคนกล้าลง กูมาเพื่อปิดจักละ
เมื่อยละ มาแต่เช้านี่ตั้งแต่5 โมง
โอ้ ข้าวกับไม่มีเพิ่มมา
เสร็จ
เพราะว่า
กินไปหมดข้าวเพื่อกะยา
เขาว่าจะดาเอาไปละ
โม่พ้องมาแล้วบ่
มาแล้ว
รถไปเอากระบอกมา
มาแล้วหอดแล้ว
ขนาดแล้วบาดนี้ตะลุตะล้านอยู่แล้วปี มาแต่เช้าเยอะมันแล้วเฮ้ยใหญ่นี่แล้วเฮ้ยจิ๊บเจอ บ่เราเป้งเชื่อตึงบิดไม่ได้มีจิกดีในน้ำแถวนี้นะ มาแล้วอันเฮอน่ะลงมาแล้วก็ไหลเชื่อเฮอน่ะเต็มเฮอน่ะแล้วก็ไหลลงมานี่แล้วก็ไหลไปเชื่อหน้าไม่อิ่มมู หน้าไม่อิ่มแม่งเต็กรีบลอกอยู่กลาง
ตัดกาเลย มีแต่อันสั้นเนาะมันยาวก็มีป้าเลย
ไปบอกที่ออลิฟ
อืมยันลิฟเด้
ไม่อิ่มพะนะ
อุ้ย
อิ่มทะลุกำ ลุกเอา
น้ำได้เบอร์ลายหนึ่งบัดกาผัดสั้นๆนึง
ไอ้มึงอย่ามึงเกี่ยวโดดมึงจะเกี่ยวโดดเนี่ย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 
เอากระหาบแนวนั้นบ่แม่โน เอากระหาบแนวเขาได้บ่ <laughs> นะตัวไม้ตัวนี้ หามกานะมัน เขากระดำนะอยู่
โอ้ยยุกลูก
บงนี่บ่
ลงเว้นนี่
บงนี่
มันแดงไข่ไต้ขึ้นนะ ถูล่ะ ที่น้อยอีกหลายน้ำนะ ลิบกาเนี่ยเนาะ กาชันทำ
เฮาหามกล้าไปเลยแล้วเฮาก็สิลงมานั้น หมูน้ำไข่ลุงเอ้ยขึ้นมานั้นน้ำหมูไข่ลุง เพิ่นเฮ็ดอันนั้น นั่นเลย ยังเฮ็ดเอาเลยกินดอก อีพ่อไปลงมันดำหน้า
ก็และดำจากแล้วเลยนะ
โกย อีลุงมาเปิงงูจะซื้อโตมีลงมามีดำหน้าซอยหมู
ไปทำไม
มาไป
อันนี้มีหมูกะติกูละมา
โกย
กินหมูอิ่มกูก็เมื่อ หน้าดำรถหน้าเชอ
สองมื้อได้ค่ะกินหมูฮะเซอ
โอ้ คาอีมืออื่นกูมาอีก มื่นขาแบเด้อมือเด้อ
เฮาก็มาจี้มะพริกนะมันเยอะนะจ้ามะพริกและจี้ เย็ดก้อยพอ
ลาบหมูมื้อนี้
เออก้อย
คั่วข้าวคั่วพอ
ลาบหมู
กินมาพิษแล้วก็คั่วข้าวคั่ว
อืม เฮาก็มาจี้มะพริกแล้วมัน เขาไม่เชื่อเกินเลยลูกเลย บาประมาณเป็นโคหมูแล้วมัน เฮาก็สิมาเลาะมาพักนะมัน สิเฮ็ดกิน เยอะอันมื้อนี้นะเฮ็ดลาบกับอัน แกงหมูเสิร์อันมาพัก แกงกระดูกมันละมั้งมัน เฮาเลาะแล้วแล้วนะเฮาก็สิมาอัน มาผ่ามามันก่อน โอ้ยมีดกะ โอ้ พา <laughs> จากอันเขาเอาลงไปอันนั้นตะกร้าแล้วพากะ มี เอามีด เฮาอันนั้นแล้วนะผ่าเป็นกีมแล้วเฮาก็สิมา ส่วนเป็นอันนะ เป็นกีมน้อยๆเยอะแก่ ซึม เฮาก็สิมาล้างมาพักนะมันเฮาซอยแล้วนะ
ตัดผด แม่ยำนางหมู
โคหมูนั่น
กินมะม่วง
บ่
มันตั้งแน่ใช่
โมกินมีเป็นแบบนี้
เอากุย เอาไปเยอะ เอาอิ่มละ
พูดแล้วอิ่มพร้อม
<laughs>
ลาบดีกินน้ำกาวย้ำ
นั่นล่ะ
อิ่มก็ลงไปดำหน้าก่อน
อิ่มกูลงลำหน้าแล้วให้อยู่กินไหม สัตว์มันไม่ได้มีชีสในหมด
ไม่มีทำ
ถึงนุ่นมันเข้ามา มาโคตรเบิ้งโคตรดำหน้าแล้วไปแล้วแล้วนะ
<laughs> ยนอีพอวะ
มาห้ามหัวหน้า
<laughs>
ปรุงแล้วนะเอาเผาซะก่อนแต่จะ
แล้วบ่ผักกระดูกแกง
ย่างหากระไดครึ่งหนึ่ง
กุย
ตอนนี้กินตีนก่อน
มาเด้อพายอยากกินตีน
อีโม่อยากกินตีน
<laughs>
ตีนหมูแล้วกิน
หาจะกินตีนหมูหาจะไปกินได้ตีนคน ได้ไหม
แหนก็ ตีนผีช่างคือแสบแท้
ตีนหมู แต่ร้านนึงนี่ก็กินกันเยอะกินกันเยอะมัน
หมูตัวเป็นไง
สาวโลเลย
ล้านหนึ่ง
หมูป่าสามซ้อนี่ได้หมด70 โล
80เลย
80จะเบิ่งแต่ขานึงเอาออกมาผู้เดียวคักคักเลยเนาะ
โอ้แบกนะ
ได้แพ้ยังได้
แบกนักใช่ไหม
มีแต่สีหนึ่งมดในเบิ่งเนาะ
นี่เฮาอัน สีหมูพอค่อยพักแล้วนะเฮาก็สีอันตำมะคิดลงไปโค ก่อน แล้วอันโคซุกแล้วจะเอามาพักลงนี่มาพักเอากัน เฮากามาอัน ตำมะคิดนะอย่าเสิร์ฟอันแกงหมู เสิร์ฟมาพัก
ผมบ่แสบนั่น
ผมไม่เคยจะห้อง กล้ากินแล้ว หรือว่ายำตับ
ขึ้นแล้วนี่นะ
เจ็บแอว เจ็บแอว เรากะค้างนะมันมาตามมาคิดเลยเซอร์แล้วล่ะ ที่ไพ่ก่อน โอ้แม่คนงานขึ้นละเห็ดกินทันแล้วเจ้านี่ แล้วจังมัดโอนโลกานะ ยังไม่มัด เอาเงินนี้บอกวันนี้กัน
เอาล่ะ
<laughs>
มีเยอะมือ
อันนี้ก็น้องคอยกันจะ ตาม ผักกำพูแล้วเสิร์ฟ ตำผักกำพูกับข้าวบดเสิร์ฟแกงอันหมู นี่ก็สุกแล้วนะมันแล้วเราจะเติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็เอามาพักลง เอาอันเสิร์ฟน้ำแล้วก็ทำพดก็น่ายังเอามาพักลง นี่มาพัก แล้วก็อัน <laughs> น้ำอัน พี่ว่าข้าวเบอร์เอ้ยมีแม่ข้าวแม่ละน้ำข้าวเบอร์แต่ เสิร์ฟผักกำพูพร้อม อันนี้ก็เอ็นลาบบ่ เยอะแล้วแล้วบ่ลาบ
ว่าเราจะแล้วรถ
ฝีมือ เนี่ยฝีมือเพื่ออันลาบนะ
หัวหน้ากับนายพราน
ฝีมือพอมา
บ่ได้
แซ่บบ่
คำแสบนะฝีมือพอ คำบ่แสบนะพอมา
นี่เฮาอะสีมาเอามาพักลง เนี่ย โต๊ะ เต็มหม้อ เป็นลาบ มีบ่พัก
ไปพอพักน้ำป่าไปมั้ง
มีไปเบิ่งห้างก็จะมีเลยพักกันเลยไปเสาเลย
แซ่บแล้วสำนีกัน
<laughs> จูบมือละเพราะว่ามันแสบมือ พาถือมือ ไปเลยเขาจิ้มน้ำ
ใครเห็น
พักบุรพา
แซ่บเลย
อีลุงเฮ็ด
พอแล้วกินเมื่อบ่สำนักกัน มันนี่คือสามคนในโลกาดำในเปิดมาบ่
น้ำลายขนาด
แนะนำกระเบอร์กระลายที่นี่
เมื่ออยากมาย่าเด้อ มาย่า
สุกแล้วโป้งมานี่
เริ่มเลยมั้ย
เครื่องนี้ได้ ปลูกไปเชื่อโม่
อะไร ไปทางนี้เอา
อ้าว <laughs> ปลูกเกี้ยวตัวไผ่อีบัดนี้
เจ้าคนงานค่ะ
เอิ้นคนงานขึ้นมานี่
อันกินเอากันแล้วเมื่อทั้งซองแล้วนะ ลาบ เดี๋ยวได้ท้าคนงานขึ้นมาก่อนแล้วเราจะ ตักกินข้าว นี่ก็
มัน
ตักลาบกับ
ความท่ายได้กูนังอยู่คนได้
ตัก แกง
โอ้มันก็มี
เอาน้ำเจอไปนี่
เฮ็ดแต่มันล้อเลยมันก็ต่อยเอ้ย
โอ้ย
จักห่างจีน่ายพ่อหล่นจีนี่
ที่อยู่คน
บ้าน ที่บ้าน
เป็นแซ่บเลยลาบมันเนาะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เก็ดอันสักถ้วยเนี่ยต่อย
เบอร์พักเบอร์มี
ถ้วยเล็กหน่อยกินน้องได้นี่
อืม
ตักตื่นเลยก็ได้
สงสัยเขาเยอะเขาแห้งหมดเลยเลย
ชิมแซ่บโลด
ชิมมันก็แซ่บอะไร
แซ่บแล้วก็เห็ดเด้
แกงจะจักเล่นให้ชิม
ไงว่าเพิ่นเฮ็ดแล้ววันนี้นะ
น้อยไปยายเลย น้อยอามาได้ถ้วยหน่อย
ข้าวนะมัน กินตาราง อีลุงอิ่มแล้ว
ประมาณ
ประมาณก็กินแน่แหละ
จงมัน
จงอยู่หันก็มอก็ได้
จงมันจะมีอยู่ นั่งอยู่นั่งกับเจอไม่บักอันนี้
ข้าว
หลายคนอยู่เนาะ2 4 6
ใบ
มาเด้อมาเด้อ
ใบป้าแบบมีกิน ดีดีป้ามีกินกับอีลุงยืนเบิ่ง
เอ้แม่และน้องโอน่าไปซิวอิ่มนะ
มีเยอะลาบหมูแพ้ปลาซิวช้ำเสียบกว่า
พออิ่มละ พอบ่อยากกิน
เอ๊ะอิ่มแล้วมันจะบอก
พอบ่มากินหมู
หมูกินเมื่อไรที่เขาเฮา
อยู่เฮาอยู่ข้าว
บ่ได้กินข้าวคอยเสิร์ช ไล่ได้ไล่เงินไล่เงินได้
นี่กะกินข้าวกินน้ำยากะนอนพักผ่อนสักหน่อยก็ลงดำนาไหมเฮาก็สิลงไปดำนา
เทศดำเบิ่งด้วยเป็นจะเจอบ่ แม่จะหักคอกาจำเขาเว้า